ฝาไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นฝาไฟท้ายของ Ford Ranger Ford Ranger เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้เป็นข้างซ้าย มีข้างซ้ายอยู่2ชิ้นเลยนะคะ ข้างขวาน่าจะหมด นะคะ ฝาไฟท้าย Ford Ranger ข้างซ้าย สีแดงนะคะ ขาวตรงกลางแล้วก็สีเหลืองนะคะ ฝั่งนี้นะ ลักษณะเขาก็จะโค้งๆแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองวัดกันนะคะ วัดฝั่งนี้นะ ฝั่งด้านตรงนะคะ ด้านโค้งเราไม่วัดนะคะ 30 เซนติเมตรพอดีเป๊ะเลยนะคะ จากจุดนี้มานี่นะคะ 30 เซน แล้วก็ ตรงนี้สองฝั่งนี้จะเป็นรูยึดนะคะ เดี๋ยววัดตรงกลางให้ตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ ตรงกลาง อยู่ที่14 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จุดกึ่งกลาง 10.5 เซนนะคะ ประมาณ 10.5 เซนนะคะ อันนี้ประมาณ 11 เซนนะคะ จุดกึ่งกลางของรูนะคะ ตรงนี้จุดกึ่งกลางประมาณ 12.5 เซนค่ะ อันนี้ก็ 12.5 เซน ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆ